พระสารีบุตรเถระ เป็นพระอัครสาวกเบื้องขวา เป็นธรรมเสนาบดี และเป็นเอตทัคคะ ผู้เป็นเลิศด้านปัญญา ผู้ทรงมีคุณูปการอย่างยิ่งยวดต่อพระพุทธศาสนา EP 2 พระสารีบุตรใช้เวลาล่วงเลยไปครึ่งเดือน นับจากวันบวชจึงจะบรรลุเป็นพระอรหันตผล ที่ถ้ำสุกรขาตา เชิงเขาคิชกูฏ นครราชคฤห์ โดยเหตุเพราะพระพุทธองค์เสด็จไปโปรดทีขณคะปริพาชก ผู้เป็นหลานของพระสารีบุตร โดยทีขณคะ ได้เข้าเฝ้าพระพุทธองค์ เพื่อทูลถามปัญหา พระพุทธองค์ทรงแสดงธรรมเกี่ยวกับ ทิฏฐิและเวทนา เมื่อได้ฟังพระธรรมนั้น ทีขณคะ ได้บรรลุเป็นพระโสดาบัน ส่วนพระสารีบุตร ผู้กำลังถวายงานพัดพระพุทธองค์ ก็ได้ยินธรรมเหล่านั้นอยู่ด้วย จึงได้ส่งสัญญาณพิจารณาตามพระเทศนา จึงได้บรรลุ ที่สุดแห่งอรหันตมรรค สำเร็จเป็นพระอรหันต์ในวันนั้นเอง ซึ่งในวันนั้นคือวันเพ็ญเดือนมาฆะ โดยมีเหตุการณ์สำคัญถัดไปคือ พระพุทธองค์ทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์ ให้กับพระอรหันต์ 1,250 รูป รวมพระอัครสาวกทั้งสองด้วย หลังจากที่พระพุทธองค์ทรงแสดงยมกปาฏิหาริย์ จำพรรษาและแสดงพระอภิธรรม ณ ดาวดึงส์ เสด็จลงมาณประตูเมืองสังกัสสะ พระสารีบุตรพร้อมพระภิกษุ ภิกษุณี และสาธุชนจำนวนมาก มาเฝ้ารอรับเสด็จ พระพุทธองค์ทรงตรัสถามปัญหา ในวินัยของปุถุชนเป็นต้น พวกปุถุชนแก้ปัญหาได้ ในวิสัยของตนเท่านั้น ไม่สามารถจะแก้ปัญหา ในวิสัยของพระโสดาบันได้ พระอริยบุคคลทั้งหลายมีพระโสดาบันเป็นต้น ก็เหมือนกันไม่สามารถจะแก้ปัญหา ในวิสัยของพระอริยบุคคลทั้งหลาย มีพระสกทาคามีเป็นต้น พระมหาสาวกที่เหลือไม่สามารถจะแก้ปัญหา ในวิสัยของพระโมคคัลลานะ พระโมคคัลลานะ ไม่สามารถจะแก้ปัญหา ในวิสัยของพระสารีบุตรเถระได้ แม้นพระสารีบุตรเถระ ก็ไม่สามารถจะแก้ปัญหา ในวิสัยของพระพุทธเจ้าได้เหมือนกัน ในครั้งนั้นมหาชนจึงได้รู้จักพระสารีบุตรว่าเป็นผู้เลิศทางปัญญา โดยพระพุทธดำรัสที่ว่า พระสารีบุตรเลิศกว่าภิกษุสาวกของเราผู้มีปัญญามาก นอกจากจะเป็นพระอัครสาวกเบื้องขวา และเป็นเอตทัคคะผู้เป็นเลิศด้านปัญญาแล้ว ท่านพระสารีบุตรยังมีคุณงามความดี และเป็นผู้มีบทบาทสำคัญในพระพุทธศาสนาอีกมากมาย อาทิ 1. พระพุทธองค์ทรงยกย่องพระสารีบุตรว่าเป็นผู้มีปัญญา อนุเคราะห์เพื่อนบรรพชิตด้วยกัน ตัวอย่างครั้งหนึ่งที่กรุงเทวหะ พระภิกษุพากันไปเข้าเฝ้าพระพุทธองค์ ทูลลาจะไปปัจฉาภูมิชนบท พระองค์ตรัสให้ไปลาพระสารีบุตร เพื่อท่านพระสารีบุตรจะได้แนะนำสั่งสอน ในการไปของพวกเธอ จะได้ไม่เกิดความเสียหาย 2. ยกย่องพระสารีบุตรว่าเป็นคู่กับพระโมคคัลลานะ เช่นทรงตรัสกับภิกษุทั้งหลายว่า ภิกษุทั้งหลาย ท่านทั้งหลายคบกับพระสารีบุตร และพระโมคคัลลานะเถิดนะ พระสารีบุตรเปรียบเหมือนมารดาผู้ให้กำเนิด โมคคัลลานะเปรียบเหมือนนางนม ผู้เลี้ยงทารกที่เกิดแล้วนั้น สารีบุตรย่อมแนะนำให้ตั้งอยู่ในโสดาบันติผล โมคคัลลานะแนะนำให้ตั้งอยู่ในคุณเบื้องสูงกว่านั้น ด้วยเหตุนี้จึงมีคำยกย่องว่าพระสารีบุตรเป็นพระอัครสาวกฝ่ายขวา และพระโมคคัลลานะเป็นอัครสาวกฝ่ายซ้าย 3. มีคำเรียกยกย่องพระสารีบุตรอีกอย่างหนึ่งว่า พระธรรมเสนาบดี ซึ่งเป็นคู่กับพระบรมศาสดา ว่าพระธรรมราชา 4. พระสารีบุตรเป็นผู้มีปฏิภาณในการแสดงพระธรรมเทศนา คือชี้แจงให้ผู้ฟังเข้าใจได้ชัดเจน 5. ท่านเป็นผู้มีความกตัญญูกตเวที พึงเห็นตัวอย่างได้จาก เมื่อท่านได้รับฟังธรรมเทศนาที่พระอัสสชิแสดง ได้ทำจักษุแล้วมาอุปสมบทในพระพุทธศาสนา ตั้งแต่นั้นมาท่านก็นับถือพระอัสสชิว่า เป็นพระอาจารย์ทำการเคารพอยู่เสมอ แม้นได้ยินข่าวว่าพระอัสสชิอยู่ในทิศใด เมื่อท่านจะนอน ท่านจะนมัสการไปทางทิศนั้นก่อน แล้วนอนหันศีรษะไปทางทิศนั้น อีกตัวอย่างหนึ่ง ท่านพระสารีบุตรยังราธพราหมณ์ให้อุปสมบท เพราะระลึกถึงคุณที่ราธพราหมณ์ได้ถวายบิณฑบาตแก่ท่าน เพียงทัพพีเดียว 6. ท่านเป็นผู้เสนอความคิดให้พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติพระวินัย เพื่อความมั่นคงแห่งพระสัจธรรม 7. ท่านได้แนะนำคำสอนของพระพุทธองค์จัดเป็นหมวดหมู่ 8. เป็นพระเถระรูปแรกที่คิดทำสังคายนา 9. เป็นพระอุปัชฌาย์ของสามเณรรูปแรก คือสามเณรราหุล 10. ก่อนที่ท่านจะปรินิพพาน ท่านพระสารีบุตรพิจารณาเห็นว่าอายุสังขารจวนจะสิ้นแล้ว ปรารถนาจะไปโปรดมารดาคือนางสาลีที่ยังเป็นมิจฉาทิฏฐิอยู่ เมื่อท่านไปถึงบ้านเดิมแล้ว ได้เกิดปักขันธิกาพาธขึ้นในคืนนั้น ในเวลาที่พระสารีบุตรกำลังอาพาธอยู่นั้น ท่านได้เทศนาโปรดพระมารดา จนนางสาลีได้บรรลุเป็นโสดาบัน การที่บุตรได้ชักนำบุพการี ให้นับถือพระไตรเป็นสรณะจนได้มรรคผล นับเป็นการตอบแทนคุณอย่างยอดเยี่ยม คืนนั้นเป็นวันเพ็ญเดือน12พระสารีบุตรปรินิพพานในห้องที่ท่านเกิด ในบ้านเดิมของท่าน ที่เมืองนาลันทา หลังจากที่ได้ไปเทศนาโปรดพระมารดาในคืนนั้นเอง รุ่งขึ้นพระจุนทะผู้เป็นน้อง ได้ทำชาปนกิจสรีระพระเถระเจ้า เสร็จแล้วจึงเก็บอัฐิธาตุของท่าน นำไปถวายพระบรมศาสดา ณ พระเชตวันมหาวิหาร กรุงสาวัตถี พระพุทธองค์โปรดให้ก่อเจดีย์บรรจุอัฐิธาตุของพระสารีบุตรไว้ณที่นั้น นอกจากคุณูปการต่างๆที่ได้กล่าวมาแล้ว ท่านพระสารีบุตรยังเป็นพระอัครสาวก ผู้มีภาสิทธิ์ ที่ได้แสดงวาทธรรมไว้มากมายที่สุดองค์หนึ่ง ขอได้รับความขอบคุณจากช่อง เรื่องเล่า ลี้ลับ คติธรรม กระผมผู้ดำเนินรายการธีรวัฒน์ ภาววิจารณ์ขอบคุณครับ